สิ่งนั้นก็คือ คราบไคลสกปรกสกปรกที่สอดแทรกตัวอยู่ระหว่างปุ่มนวดเท้า ระหว่างปุ่มอันแสนตะปุ่มตะป่ำนั้นมีสิ่งสกปรกมากมายทั้งฝุ่นหรือแม้แต่เส้นผมติดอยู่มากมาย เมื่อใช้กล้องขยายภาพสองร้อยเท่าดูแล้วจะเห็นว่ามีฝุ่นเล็กๆสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก ปริมาณฝุ่นที่ซ่อนตัวอยู่ในรองเท้าเยอะกว่าที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเสียอีกน่าตกใจจริงๆแล้วท่านผู้ชมล้างคราบไคลแบบนี้ได้อย่างไร สปันวิธีใช้ที่ไม่เหมือนใคร ที่ผ่านมาคุณใช้ของตามวิธีใช้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับสปันขอเสนอ วิธีกำจัดคราบไคลในรองเท้าแตะนวดเท้า
เอาละค่ะ เรามาดูวิธีกันเลยนะคะ นี่คือวิธีกำจัดคราบไคลในรองเท้านวดเท้าด้วยกาวงานไม้ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเทกาวงานไม้ลงบนพื้นของรองเท้าให้ทั่ว เกลี่ยกาวที่เทลงไปด้วยแปรงให้หนาประมาณสองมิลลิเมตร เกลี่ยเสร็จแล้วหรือยังคะ ทีนี้ก็รบกวนรอหน่อยนะคะ รอไม่นานแล้วค่ะ แค่สิบชั่วโมงเท่านั้นเอง
ทีนี้ก็ดึงกาวที่แห้งดีแล้วออกครับ จับส่วนปลายของกาวที่แข็งตัวแล้วค่อยๆดึงจากล่างขึ้นบนช้าๆระวังอย่าให้กาวขาดออกจากกันนะครับ แล้วรองเท้าแสนสะอาดก็เผยโฉมให้เห็นแต่ว่า คราบไคลที่เคยติดอยู่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย จากรองเท้าแสนสกปรกน่ารังเกียจกลับกลายเป็นรองเท้าสะอาดน่าใช้ ฝุ่นสีดำๆที่ปกคลุมไปทั่วพื้นรองเท้า ถูกกำจัดไปหมดจนสะอาดหมดจด แล้วคราบไคลเหล่านั้นหายไปไหน มาดูกันให้ดีๆอีกครั้งครับ เมื่อกาวที่แข็งตัวถูกดึงออก ก็มีฝุ่นติดอยู่บนกาวนั้น และถูกดึงออกไปด้วย วิธีนี้ทำให้ฝุ่นที่แทรกตัวอยู่ระหว่างปุ่มรองเท้า ถูกกำจัดออกไปอย่างง่ายดาย วิธีกำจัดคราบไคลรองเท้าที่เหมือนวิธีลอกคราบของงู เป็นไงบ้างครับ ทีนี้สบายขึ้นบ้างหรือยัง?